สวัสดีและกราบคารวะมายังมวลมิตรสหายสายสองล้อทุกท่าน ท่านผู้ฟัง ผู้ชมที่เข้ามารับฟังรับชม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Motobike Solo และสไตล์คุยกันแบบสบายๆฟังกันง่ายๆ โดยน้ำหม่อมคนเดิม ซึ่งทุกท่านสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนชี้แนะทักทายมาในช่องคอมเมนต์ได้ด้วยครับ Motobike Solo นำเสนอสาระพันสาระที่เกี่ยวกับรถเครื่องหรือรถจักรยานยนต์ในทุกเรื่องราว รถคอนอเทคโนโลยีและมอเตอร์สปอร์ตแบบ man and machine ลงสลับสับเปลี่ยนกันไป หนักบ้างเบาบ้างเด้อครับ ไม่ใช่กูรูไม่ใช่ผู้สันทัด กรณีโดยตรงแต่ก็อาศัยว่ามีใจรัก และคลุกคลีในแวดวงนี้ มานานพอสมควรในสายของคนทำนิตยสารเกี่ยวกับรถเครื่องโดยตรงก็เลยมีช่องนี้ที่เป็นแบบออนไลน์เกิดขึ้นจากความรักที่มีต่อวงการรถเครื่องนี้เองแหละครับท่าน ยังไงยังไงสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาส่องเข้ามาเบิ่งมาแลมาฟัง ก็โปรดกดไลค์กดติดตาม ให้กำลังน้ำหม่อม ด้วยเด้อครับ หากมีโฆษณาโผล่ขึ้นมาก็อย่ากดผ่านเด้อครับ และอย่าลืมทักทายพูดคุย ชี้แนะกันมาได้ ในช่องคอมเมนต์ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาด ขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อหรือใครจะช่วยกด Super Thanks ก็ขอขอบคุณสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่านมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้จะชวนทุกท่านนั่งยาน Time Machine ร่วมเปิดแคตตาล็อกม้าศึกบิ๊กไบค์โมเดล 2024 ของค่ายปีกนกฮอนด้าเป็น 500 ซีรีส์ 2 รุ่น 2 สไตล์ภายใต้ขุมพลังเดียวกัน เริ่มกันที่รุ่น CBR 500R หลังจากที่เปิดผ้าคลุมไปเมื่อช่วงต้นเดือน พฤศจิกายน 2023 ที่ผ่านมา ในงาน EICMA Motor ที่อิตาลี ซึ่งเปิดตัวผ้าคลุมม้าศึกโมเดลปี 2024 และเทคโนโลยีใหม่ ค่ายปีกนกฮอนด้ามีหลากหลายรุ่นและสไตล์ หากจะว่าไปแล้วบนม้าศึกที่เปิดผ้าคลุมหลายรุ่นนั้น เป็นการอัปเกรดใหม่ทุกรุ่น โดยใช้พื้นฐานเดิมของรุ่นเดิมที่มีอยู่ และล่าสุดปีกนกฮอนด้าก็มาเปิดตัวอีกครั้งในบ้านเราที่งานมอเตอร์เอ็กโซที่เมืองทองธานี เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2023 มีทั้งคลาส 500 ซีรีส์และ 650 ซีรีส์ และทาง Motobike Solo เลยหยิบมาเปิดแคตตาล็อกคุยกับท่าน โดยคลิปแรกนี้จะเป็นการเปิดแคตตาล็อกของคลาส 500 ซีรีส์ทั้ง 3 รุ่น แต่สำหรับ NX 500 นั้นเปิดแคตตาล็อกไปก่อนแล้วแบบแยกเดี่ยว ใครสนใจก็เข้าไปดูที่คลิปของช่องได้นะครับ พูดไว้ค่อนข้างยาว ในทุกซอกมุมบนตัวรถ ถ้าหากมองถึงขุมพลังของคลาส 500 ซีรีส์ที่เปิดตัวมาทั้งหมดนี้ ล้วนใช้พื้นฐานของขุมพลังขับเคลื่อนเดียวกัน เป็นเครื่องยนต์ 2 สูบ parallel twin double overhead camshaft 500 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำ สายพันธุ์ของคลาส 500 ซีรีส์มีถึง 3 รุ่น ที่แยกกันชัดเจนในด้านรูปร่างหน้าตารวมทั้งวัตถุประสงค์การใช้งาน CBR 500R และ CB 500 Hornet และ NX 500 ดังนั้นแน่นอนว่า การนำเอาพื้นฐานของขุมกำลังเดียวกันมาใช้ จึงต้องมีการปรับคุณลักษณะของการใช้งานให้เหมาะกับรูปแบบหรือสไตล์ของตัวรถ นั่นหมายถึงว่า ขุมกำลังหรือบล็อกเครื่องยนต์มีการ จัดชุดหม้อยาที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะกับวัตถุประสงค์และรูปแบบของตัวรถ เริ่มกันที่ CBR 500R รุ่นนี้แน่นอนว่ามันคือ รูปแบบสไตล์ของสปอร์ตไบค์ที่ถอดจิตวิญญาณของความเป็น racing style มาแบบเต็มตัว ชุดแฟริงนั้นออกแบบตามหลักแอโรไดนามิก เรียกว่านี่คือ Racing DNA Insight ในทุกมิติ ที่พร้อมพุ่งทะยานออกไปให้คุณสามารถสัมผัสความแรงด้วยตัวคุณเอง ดีดม้าออกมาได้ 46.9 แรงม้าที่ 8,600 รอบต่อนาที และแรงบิด 43 นิวตันเมตรที่ 6500 รอบต่อนาที ดูข้อมูลได้จากสเปคของรถที่ประกอบในคลิปได้นะครับ มาดูฟีเจอร์เด่นบนตัวรถและเทคโนโลยี คุณสมบัติที่สำคัญ เครื่องยนต์ 8 วาล์ว parallel twin ระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบฉีดเชื้อเพลิง PGM FI Assist และ Slip Clutch ระบบช่วยเหลือและ slipper clutch ช่วยลดการเปลี่ยนเกียร์และป้องกันการล็อกล้อหลังอย่างรวดเร็ว downshift และอย่างที่คุณคาดหวัง ระบบกันสะเทือนหลังแบบ Pro-Link แบบปรับได้ โช้คคอหน้าโชว่าขนาด 41 มิลลิเมตร upside down จานดิสหน้าคู่ 296 มิลลิเมตร และลูกสูบคู่ แม่ปั๊มของนิชชินคาลิเปอร์แบบ radial mount เบรกหลังจานดิสเดี่ยวขนาด 240 มิลลิเมตร ABS 2 Channel ไฟเลดเต็มรูปแบบ เทคโนโลยีสัญญาณหยุดฉุกเฉิน S Emergency Stop Signal แผงหน้าปัด TFT ขนาดจอ 5 นิ้ว ระบบ Honda Road Sync และระบบ HSTC ทั้งหมดม้าศึกคันนี้พร้อม ที่จะสะกดให้ต่อมอะดรีนาลีนในตัวคุณพุ่งพล่านเริ่มต้นที่นี่ มันจึงเหมาะกับคนที่มีความชื่นชอบสปอร์ตไบค์แบบ racing style พิสัยกลาง ที่สามารถขับขี่และควบคุมมันได้อย่างสนุกสนานเร้าใจบนเส้นทางที่ทะยานไป ทีนี้มาดูเรื่องของราคาค่าตัว ที่ไทยฮอนด้าเปิดออกมาที่ 222,800 บาท ถามว่ามันแพงหรือว่าถูก ประการนี้อยู่ที่ความพึงพอใจในการตัดสินใจซื้อของแต่ละคน แต่หากถามว่ามันมีความคุ้มค่ามากน้อยอย่างไรหรือไม่ ผมเองมองว่าถ้ามองถึงการอัปเกรดบนเรือนร่างใหม่นี้ มันมาพร้อมเทคโนโลยีเกรดพรีเมียมในแทบทุกจุด รวมทั้งสมรรถนะพลังขับเคลื่อนที่มีเหลือเฟือ ความสะดวกสบาย ความปลอดภัยในการขับขี่ การใช้งานทุกอย่างง่ายดาย ถือว่า Honda จัดมาให้เต็ม มันจึงเป็นม้าศึกอีกคันที่มีความคุ้มค่าในราคาค่าตัวเท่านี้ ผมเองไม่รู้ว่ามันถูกหรือแพง แต่เป็นการมองที่ความคุ้มค่า กับเหตุผลในการเลือกซื้อ โดยเฉพาะคนที่ชื่นชอบความเป็น CBR และบนความเป็นแบรนด์ที่แปะตราปีกนก Honda ซึ่งคุณสามารถวางใจในด้าน After Sale หลังจากซื้อไปใช้งาน นี่คืออีกหนึ่งของเหตุผลความสำคัญที่ควรจะมองประกอบการตัดสินใจของคุณ นี่ไม่ได้นั่งเชียร์ Honda แบบหน้ามืดนะ แต่มันเป็นเรื่องเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว นี่เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับที่ขมวดปม เปิดแคตตาล็อกของรุ่น CBR 500R ซึ่งเป็นหนึ่งของ 500 ซีรีส์ตราปีกนก Honda สำหรับรุ่นต่อไปจะเป็นเสียงบันทึกของผู้หญิงบ้างนะครับ
ช่วงนี้อากาศเย็นลมหนาวเริ่มพัดมาเอื่อยๆแล้วนะคะ ว่ากันว่าเป็นฤดูที่เหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวของสาธุชนคนสองล้อที่เยี่ยมยอด มีม้าศึกคู่ขากันหรือยังเตรียมวางแผนการเดินทางไปไหนกันบ้างหนาวนี้ เอากลับมาเปิดแคตตาล็อกกันต่อเลยนะ มาถึงรุ่นที่2ที่อยู่ในซีรีส์เดียวกัน ภายใต้ชื่อรหัส CB 500 Hornet ที่อยู่บนพื้นฐานขุมกำลังบล็อกเดียวกัน มันจึงเป็นอีกหนึ่งของม้าศึกที่เข้าสังกัดในขุมกำลังซุ้มเดียวกัน คือบล็อก 500 ซีรีส์ของปีกนกฮอนด้า แต่มีความแตกต่างของรูปแบบตัวรถและวัตถุประสงค์ในการใช้งาน ความสะดวกสบายกับท่านั่งขับขี่ควบคุม นั่งสบายกระชับไม่ต้องก้มหมอบ นี่มันทำให้มีความแตกต่างจากสไตล์ของสปอร์ตไบค์ที่เป็น racing style สำหรับ CB 500 Hornet คันนี้ มันคือ street fighter ที่ไม่ได้มุ่งเน้นสมรรถนะเช่น CBR แต่เน้นความสะดวกความง่ายในการนั่งกุมบังเหียน ซึ่งเป็นความแตกต่างทั้งรูปร่างหน้าตาและมิติท่านั่งต่างๆ โดยเฉพาะการใช้งานในเมืองมันดูจะมีความคล่องตัวอีกด้วย ในขณะเดียวกันบนความเป็น Hornet ยังคงเติมเต็มเทคโนโลยีเช่นเดียวกัน นี่เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ขับขี่ที่มักบ่นเมื่อยหลังหรือบั้นเอวกับการนั่งหมอบนานๆแบบสปอร์ต racing style แต่มันคงไม่ใช่สำหรับรูปแบบสไตล์ของ Hornet คันนี้ เพราะมันมีความสะดวกสบายในการนั่งขับขี่ที่มากกว่าคือไปแบบชิลๆได้สบายกว่า และแน่นอนว่ามันคือเอกลักษณ์ของสายพันธุ์ Hornet ที่เน้นการนั่งขับขี่แบบสะดวกสบาย มีความคล่องตัวในวันเดินทาง คงจะไม่กล่าวถึงจุดอื่นๆ เพราะคงมีเช่นเดียวกับ CBR 500R เพียงแตกต่างกันที่รูปลักษณ์หน้าตา และจุดประสงค์การใช้งานของตัวรถเท่านั้นเอง ส่วนข้อสรุปขมวดปมเกี่ยวกับตัวรถ ก็คงคล้ายๆกับที่สรุปไว้ของรุ่น CBR 500R ทั้งด้านความคุ้มค่า และการให้บริการหลังการขายที่ผู้ขับขี่จะได้รับ ที่เป็นองค์ประกอบความมั่นใจในการตัดสินใจของผู้ขับขี่สำหรับค่าตัวของ CB 500 Hornet ทางไทย Honda เคาะเอาไว้แบบสยิวหัวใจ ที่ 217,700 บาท ค่าตัวต่ำกว่า CBR นิดหน่อยทำให้ผู้ที่ชื่นชอบมาศึกสไตล์นี้สามารถเอื้อมถึงได้ง่ายเช่นเดียวกัน ส่วนอีกรุ่นในซุ้มของ 500 ซีรีส์คือรุ่น NX 500 นั้น ผมได้ลงคลิปแยกไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แบบเปิดแคตตาล็อกไว้อย่างค่อนข้างละเอียดพอสมควร ใครที่มีความสนใจก็เข้าไปดูคลิปก่อนนี้ได้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ 500 ซีรีส์ตราปีกนกฮอนด้าที่กล่าวมา ที่มีทั้งเทคโนโลยีบนเรือนร่างแบบจัดเต็ม ความสวยงามที่แตกต่างค่าตัวที่เหลื่อมกันนิดหน่อย เชื่อว่ามันเป็นอีกตัวเลือกบนเส้นทาง คงจะตัดสินใจกันได้ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ ท่ามกลางดงของหมู่มวลเทคโนโลยีมากมาย สุดท้ายก็อยู่ที่ตัวท่านเองว่าชอบอะไรแบบไหน ถ้าคิดว่า 500 ซีรีส์ 2 รุ่นนี้มันใช่ก็คงรีบๆ ลองไปสัมผัสตัวจริงลองนั่งลองขยับ เลือกสีสันที่ถูกจริตตัวท่านแล้วท่านก็จะมีความสุขในทุกการเดินทางทุกทริป ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยมีความสุขในทุกแห่งหน อย่าลืมสวมใส่หมวกกันน็อกรัดสายรัดคางทุกครั้งและเคารพกฎจราจร และแบ่งปันน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆด้วยเด้อครับ ด้วยความห่วงใยจากโมโตไบค์โซโล่และน้าหม่อมมาอย่างทุกท่านกราบคารวะและสวัสดีครับ อ้อถ้าอยากให้กำลังใจน้าหม่อมโมโตไบค์โซโล่ช่องเล็กๆช่องนี้ จะช่วยกด Super Thanks สนับสนุน หรือกดไลค์กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยเด้อ ทักทายพูดคุยชี้แนะได้ในช่องคอมเมนต์ จะได้ทำคลิปให้ทุกใจทุกท่านยิ่งยิ่งขึ้นงานนะ ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ครับ